วันนี้กลุ่มผมจะมารายงานเรื่อง
ข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ
มีสมาชิกดังนี้ หนึ่งเด็กชายสุรเชษฐ์มีบำรุงเลขที่หนึ่งครับ สองเด็กชายวรวิทย์มูฮัมหมัดเลขที่สิบสี่ สามเด็กชายสุริพัฒน์การกระสังเลขที่ยี่สิบเอ็ด สี่เด็กชายสุรศักดิ์หมายบำรุงเลขที่สาม ห้าเด็กชายธีรพัฒน์ลังประเสริฐเลขที่หกครับ หกเด็กชายณัฐพลบุญพิทักษ์เลขที่สิบสาม เจ็ดเด็กชายสันติพงศ์คุณเจริญเลขที่แปด
อบจแยกออกมามีความหมายดังนี้ หนึ่ง พระราชบัญญัติให้ เลือกสมาชิกสภาอบจได้หนึ่งคน
สอง เข้าไปทำฝ่ายนิติบัญญัติคือออกกฎหมายและควบคุมฝ่ายบริหาร
สาม บริหารดูแล พัฒนาแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับประชาชน